เคสดัดสร้างเนื้อผมพร้อมทำสี
คน
ผมน้อยผมบางก็สามารถดัดให้มีเนื้อผมฟูๆหยิกๆได้นะคะ คุณลูกค้าเคยผ่านการทำเคมีมาแล้ว แต่ทางร้านได้มีการบำรุง ก่อนทำการดัดให้ลูกค้าและทำสีผมให้อีกค่ะ ทีมช่าง Grand Beautia ดูแลทุกขั้นตอน โดยสามารถปรึกษาทั้งก่อนและหลังทำเพื่อรังสรรค์ทรงผมที่ตอบโจทย์กับคุณลูกค้ามากที่สุด หลังจากทำสีและดัดเรียบร้อยแล้ว ช่างก็ทำการเช็คปลายผมและแต่งทรงให้ลูกค้า ดูหวานและเข้ากับใบหน้ายิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นช่างก็จะแนะนำวิธีการเซ็ตผมในแต่ละวันให้กับลูกค้า ดูแลง่ายไม่ยุ่งยาก เป็นลุคใหม่ที่มีเนื้อผมเยอะขึ้นกว่าเดิมพร้อมทั้งสี
พร้อม
smooth และยังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยค่ะ ตอบโจทย์คุณลูกค้าและยังช่วยเสริมสร้างเสน่ห์และความมั่นใจ ในการพบปะผู้คนและออกสังคม ขอบอกเลยว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งดูแลตัวเองให้ดูดีและน่ามองอยู่เสมอ การทำผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหงวเฮ้งช่วยสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่พบเห็น หากคุณลูกค้าสนใจจองรับบริการ สามารถแจ้งจองกับทาง Grand Beautia ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ